ครับผมวันนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ มิตรรักไก่ชนนะครับ ก็จะมากับเอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะครับ ควัน <laughs> พบกันในช่วงนึ่งข้าวเป่าไฟเหมือนเดิมนะครับ ว่างช่วงนี้นะครับ ก็ วันนี้ ก็จะมาพูดถึง สืบเนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะครับ หลังจาก คัด ไก่แววดีได้แล้วทำยังไงต่อกับมันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ที่ จะต้องพูดถึงเลยนะครับ คือคู่ สอมีสุวรรณกับทีเคฟาร์มนะครับ อยากเกิดต้องเปิดบอสนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่า ถ้าติดตามผมนะครับ ผมจะเคยพูดถึง ที เค Farm ที่ว่า เป็นอีกซุ้มหนึ่งที่น่าติดตามนะครับ ก็ส่วนผมนั้นก็ คุ้นหน้าคุ้นตาแกอยู่นะครับ แกก็นักเล่นนะครับ เสียต้า ที เค Farm นะครับ นักเล่น แล้วก็เพาะเดี๋ยวนี้ก็หันมาเอาดีทางเพาะด้วยนะครับ ถือว่าครบวงจรนะครับถ้าเพาะด้วยนะครับ ผมพูดถึงแก ประมาณอาทิตย์ที่แล้ว หรือสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก่อน ก่อนที่จะ ผมก็ สำคัญอยู่นะผมนะถ้าทักถ้าถ้าถ้าทักใครว่าดีนะจะออกมาดีหมดนะแม้กระทั่งเหวยเหวยก็ตั้งแต่ยังไม่ดังนะครับ ยังไม่ดังไม่ปังนะครับ เสียเหวยหนุ่มนาติ้วนะครับ ของมุกดาหาร ก็ รู้สึกว่าจะมี มีหลายประเด็นดราม่าด้วยนะครับ เรื่อง หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สาม เออพวกนี้เนี่ยพวกนักเล่นพวกนี้นะครับ สรุปผลก่อนนะครับ ก่อนจะไปถึงหนึ่งศูนย์สามแล้วก็การเลี้ยง สรุปผล ที เค Farm ของเสียต้านะครับ เอาชนะสอมีสุวรรณนะครับวันนั้นก็ดูไลฟ์สดมันนะครับกำไรคนดูนะครับ แล้วก็ จะพูดถึง อาจ เกรงว่า เวลาจะไม่ทันนะครับ สำหรับการพูดถึง สืบเนื่องจาก อี พี ที่ที่แล้วมา อี พี นี้ ตั้งใจว่าจะพูดถึง การคัดการเลือกแล้ว ก็จะเข้าสู่การปั้น อาจจะยังไม่ถึงนะครับ แต่จะพูดถึง เพราะว่าเวลาก็ค่อนข้างจำกัดนะครับ ก็ ประเด็นนะครับ สอมีสุวรรณกับ ที เค ฟาร์ม โอ้ดูไลฟ์สดนะครับผมดูติดตามทางไลฟ์สดก็มันนะครับกำไรคนดูนะครับ ที เค ฟาร์มนี่เป็นรอง ถึงสิบห้าช่วงตัวนะครับ ในช่วงจังหวะที่ โดนกระทบหูนะครับ แต่มือน้ำเขาสามารถดึงกลับมาได้นะครับ ดึงกลับมาได้ แล้วก็ สำเพ็งไหม สำเพ็งไหมเลยเลยทีเดียวนะครับ <laughs> นะครับ ผลปรากฏว่า ที เค ฟาร์มเพื่อนๆคงรู้แล้วนะครับ พลิกกลับมาเอาชนะในยกที่แปดยกสุดท้ายนะครับ ก็ จะพูดถึงไก่พม่านะครับไก่พม่าม้าล่อนะครับ ที่เป็นม้าล่อที่โดดสังเวียนนะครับโดดชิ่ง ตัวนี้ อันตรายครับเก่งแต่ว่าอันตรายนะครับ คือ มันจะขึ้นอยู่กับช่วงเรา ปั้มเลี้ยงนะครับต้องฝึกเขาด้วยนะครับพวกม้าล่อ โดยทำยังไงนะครับคือ ต้องหาตะข่ายนะครับมาเสริมมาเสริมกับชิ่งอีกนะครับจะให้เขากระโดดนะครับแรกๆเขาก็จะกระโดดครับ เหตุผลที่เขากระโดดเพราะว่า เขาวิ่งไม่เต็มวงครับ บางตัวนี่ถ้าล่อล่อยาวนี่ สนามฟุตบอล <laughs> นะครับ ทีนี้เราจะฝึกฝึกฝึกม้าล่อไม่เอ่อพวกนี้ต้องฝึกตั้งแต่เด็กๆนะครับ อย่าให้กระโดดครับ ถ้ากระโดด ความเสี่ยงสูง นะครับที่จะไปเลยนะครับ หนึ่งอาจจะตื่นผู้ตื่นคนในขอบข้างสังเวียนด้วยนะครับ เพราะว่า ไก่เขาระแวงขี้ระแวงอยู่แล้วครับอ่าพวกม้าล่อจะเป็นไก่ที่ขี้ระแวงนะครับ โดยมากนะครับเป็นไก่เก่งที่ขี้ระแวง ต้องทำให้เขาเชื่องนะครับ ให้เชื่องและก็ไม่ตื่นคนนะครับ ก็สำคัญอันตราย แผลนี้นะครับ ก็เอาละ เปลี่ยนประเด็นนะครับ ตอนนี้ก็ยินดีกับทาง ที เค Farm นะครับ เพราะว่า โอ้ทั้งล็อกปากผสมนะครับ ปังมากๆช่วงนี้นะครับ ก็ยังไงล่ะ ว่าจะพูดถึงอะไรนะ ลืมซะแล้ว เออ วกวกวก วกไปเรื่องใหม่ อ่า เกี่ยวกับ แล้วก็จะฝากถึง เพื่อนๆเคยทำ Facebook ใช่ไหมครับ เลี้ยงไก่เวลาเลี้ยงไก่ เพราะว่า ก็มีเม้นต้มๆประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่ไม่เลี้ยงไก่นะครับ ถ้าผ่านมาดูคลิปนี้นะครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังทำไมไม่ควรคอมเมนต์ต้มๆนะครับ เพราะว่าเพื่อนเนี่ย เขาอุตส่าห์เพาะเลี้ยงขึ้นมานะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ซื้อมานะครับ บางคนเขาซื้อมาแพงๆนะครับ เขาก็รักของเขานะครับ ก็อย่าไปคอมเมนต์ว่าต้มๆเวลาเพื่อนโพสต์รูปไก่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมมีน้องเนี่ยทำงานอยู่อบต.แล้วก็ขาย ผักในตลาดด้วยนะครับ ก็เปรียบเหมือนว่า เวลาเวลาเวลาน้องเอาผักไปขายนะและถ่ายรูปอัพรูปลงเฟซ แล้วผมไปคอมเมนต์ว่า ผักเน่าอย่างเงี้ย น้องจะพอใจไหมก็จะประมาณนี้นะครับ โดยมากจะ พวกที่คอมเมนต์ต้มๆเนี่ยจะ เป็นคนสนิทนะครับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับไล่เลี่ยกันก็จะคอมเมนต์ต้มๆอย่างนี้นะครับไม่เหมาะนะครับ อีกส่วนอีก ของผมนี่เคยบล็อกมาแล้วนะครับบล็อกไอ้ยักษ์ ยักษ์ทำงานช่างพับเทมนะครับบริษัทพับเทมอยู่นวนครมาก่อน เป็นน้องรักนะครับผมลาออกจากงานมา ก็ ติดต่อกันทาง Facebook นะครับ ผม บอกว่าอย่าคอมเมนต์อย่างนี้ พอผมบอกมันยังคอมเมนต์มาอีกนะครับผมบล็อกเลยนะครับหลังจากนั้น แทนที่มีอะไรจะได้ปรึกษากัน เจ็บ ป่วยไข้พอได้โทรหาพรรคพวก ก็ตัดสัมพันธ์เลย นะครับถือว่าค่อนข้างรุนแรงนะครับ พวกเรา ลูก อ่าเป็นลูกเจ้าของบริษัทลูกเจ้าของโรงงานน่ะก็ฝากด้วยนะครับก็อย่ามาคอมเมนต์ต้มๆนะครับ มันไม่เหมาะนะครับ อ่า แล้วก็ ฝากถึงเพื่อนนะครับเพื่อนที่ อาจจะ ทำเพจทำ เฟซบุ๊ก นะครับ ทำเกี่ยวกับการซื้อขายไก่เนาะ มันมีมิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพ ก็ขอให้เอารูปโปรไฟล์ที่เป็นหน้าตัวเองนะครับ ทำเป็นโปรไฟล์นะครับมันจะเพิ่มความน่าเชื่อถือให้นะครับ อย่างน้อยๆนะครับถ้าไม่ส่งไก่ให้เขาเขาจะได้รู้ว่า ไอ้นี่แหละ <laughs> สามารถเอาไปแจ้งความได้นะครับเพราะว่ามิตรมันเยอะครับ เราต้องมีความจริงใจกับลูกค้านะครับ นี่คือสิ่งสำคัญนะครับ ที่ผมก็ทำอยู่เมื่อก่อนเมื่อก่อนผมก็เคยทำแล้วเอาไก่ลง ผมดูดูแล้วเพราะว่าทำไมถึงเอารูปไก่ลงเพราะว่าเรารักไก่นะครับ ก็ ดูแล้วพอ จะมาแบ่งไปแบ่งปันใน เฟซบุ๊ก สมมติไกลๆมันก็ไม่น่าเชื่อถือนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้ตรงนี้สำหรับ สื่อออนไลน์ช่องทางที่เราจะ แบ่งปันไก่หรือว่า ส่วนคนไหนจะ ซื้อไก่ ก็ต้องเลือกเอาที่เขามีโปรไฟล์อัพ story หรือไม่ก็ไลฟ์สดเขาจะเป็นคนที่มีตัวตนจริงๆนะครับ ส่วนมิจฉาชีพ ถ่ายรูปไก่ตัวเดียวคลิปตัวเดียว เยอะๆๆแล้วก็เอารูปไก่ ถ้าเอารูปไก่เข้ามาเป็นโปรไฟล์ให้สันนิษฐานว่า มิตรครับเป็นมิตรแน่นอน นะครับถึงจะไม่ใช่มิตรก็ เวลาเกิดเหตุอะไรมา มันก็ตามหาเขายากนะครับเพราะว่าไม่มีใบหน้าเลยนะครับไม่ไม่มีใบหน้าของคนเลยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ทีนี้ เราก็จะวกมา สิบ ได้สิบเอ็ดนาทีแล้ว พูดถึงช่วงที่แล้วต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่ว่า หลังจาก เราเลือกไก่แววดีมาแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มทำการปั้นนะครับขั้นขั้นตอนต่อมานะครับ เอาง่ายๆส่วนผมนี่คัดคัดโหดเลยนะครับ ฉะหน้าเลยนะครับ ฉะหน้าและดูแผลนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ผมจะฉะหน้าดูแผลดูเดือย มีเลือดติดไหมการเปิดแผลดีไหมนะครับ ถ้าเปิดแผลดีเดือยแฉะ เลี้ยงเลยนะครับ จะเป็นแผลโชว์หรือว่าแผลหมกแผล เบอร์แข้งก็ตามนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับถ้าเจอพวกแข้งลึกๆเก็บเลยนะครับ ปั้นได้เลย ส่วนเชิงชน เชิงชน เราก็จะไปพูดถึง อี พี หน้าในการเปรียบไก่นะครับ ไก่มันมีเชิงชนของมันเราชอบตรงไหน นะครับก็เอาตรงนั้น นะครับ ส่วนการปั้น ก็ มันเป็นเทคนิคของใครของมันนะครับ ง่ายๆของผม กินอิ่มนอนอุ่นนะครับสำหรับไก่ไก่หนุ่มไก่ใหม่ นะครับ ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับ ของผมใช้วิธีนะครับใช้วิธีโดด โดดท่อนะครับ โดดท่อ แล้วก็เตะเป้านะครับเตะเป้าเตะนวมนะครับ ส่วน คอร์สในการเลี้ยงเพื่อนๆก็เลือกเอานะครับดีทั้งหมดนะครับดีทั้งหมด สำหรับการปั้นไก่หนุ่ม ส่วน เราจะชนถูกชนแพงมันขึ้นอยู่กับ เงินในกระเป๋าของเรานะครับ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเอาเป็น อี พี หน้าถึงจะพูดถึง ขั้นตอน การปั้นเนาะ อี พี นี้ก็ หลายอย่างพูดถึงประเด็น แล้วก็ การชน ของ ที เค ฟาร์ม แล้วก็ มีสุวรรณทีมนะครับแล้วก็ จะพูดถึงประเด็นดราม่านะครับ หนึ่ง หนึ่งศูนย์สามนะครับ ผมเห็นคนหนึ่งนะครับไอ้พวกนี้นะ มันเจตนานะครับ มันเจตนา เจตนานะครับ ไม่ต้องคบเลยนะครับตัดออกเลยนะครับพวกนี้ผมเห็นคนหนึ่งนะครับ และมีตำแหน่งหน้าที่ในราชการด้วยนะครับ เจตนาไม่มีตังค์นี่แหละไปจับมือเสือมือเปล่าแหละ เห็นคนหนึ่งครับ แล้วก็โดยตัวตัวผมเองไปโดน แผลแปดหนึ่งมั้งผมผมลองสองพันอยู่บ้านด่าน นะครับ ก็รวมไปหมื่นหก ดีนะผมไม่ไม่ออกตัวบังนะครับเพราะว่าผมไป ไปดูไก่ทีมงาน เออเห็นทีมงานลอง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 แล้วก็ผมดูว่ามันมีแผลลองนะครับ ผมก็เลยลองลองไว้เล่นๆสองพันนะครับ พอจบออกมา หาย <laughs> นะครับ <laughs> ก็ ก็ ทุกวันนี้นะครับ ถ้าการเล่นเราไปเล่นในสนามนะครับ ถ้าว่าเล่นติดกัน ทวนอ่า แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปกันกันไว้นะครับ ถ่ายรูปไว้ มีโทรศัพท์มือถือมือถือกันแทบทุกคนนะครับถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปคนที่เล่นด้วยกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันนะครับแล้วก็ หลังจากพักยกนะครับอย่าลืมเดินไปทวนด้วยนะครับ ทวนว่าได้เล่นกันใช่ไหมถูกต้องตามที่เล่นกันใช่ไหมราคาเท่านั้นเท่านี้นะครับ จะได้ไม่มีปัญหานะครับการทวนนี่ช่วยได้นะครับ ทวนแผลการเล่นนะครับ เอาละครับ อี พี นี้ก็เจอกันสั้นๆหน่อยก็ไม่สั้นเท่าไหร่หรอกเกือบสิบหกนาทีกว่าๆ ก็ ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้ อี พี หน้าค่อยมา พูดคุยกันใหม่นะครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ ไม่มีอะไร มีอะไรจะถามก็คอมเมนต์ใต้ โพสต์ใต้ คลิปนะครับ ก็ ช่วงนี้ฝนตกก็ รักษาสุขภาพคนสุขภาพไก่ด้วยนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ